เมื่อคุณได้ข่าวว่าแฟนเก่า <laughs> ตั้งสตินะตั้งสติโอเคอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ เมื่อคุณได้ข่าวว่าแฟนเก่าโดนทิ้งประโยคแรกที่คุณจะพูดเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ เมื่อคุณรู้ว่าแฟนเก่าของคุณโดนทิ้งประโยคแรกที่คุณจะพูดคืออะไรโอเคเราไปอ่านคอมเมนต์กันครับผมว่าน่าจะมีประโยคเจ็บๆอยู่นะครับไปดูกันเลย ไม่เป็นไรนะพี่ยังอยู่ข้างๆแกเสมอไม่ต้องร้องไม่ต้องคิดมาก <laughs> โสดได้นั้นอ่ะแอดไปจีบได้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> มาแจกเฟซเขามั่วเลย คอมเมนต์นี้เศร้าครับท่านผู้ชมดูแลตัวเองดีๆนะ <laughs> ดูแลตัวเองดีๆนะ <laughs> เศร้าทำไมล่ะ สมน้ำหน้าครับ <laughs> สมน้ำหน้าครับ <laughs> เจ็บบอกเลยว่าเจ็บคนนี้บอกด่าเจ็บมากเฮ้ยรอท่านผู้ชม รอ เฮ้ยรอมากแต่มีแฟนแล้วห้ามจีบห้ามทักไปเห็นไหมแฟนเขาเนี่ย สิ่งที่ครูหวังไว้เป็นความจริง <laughs> สิ่งที่ครูหวังไว้เป็นความจริงเฮ้ยเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ เอาเลิกกันแล้วเหรอคบไม่กี่วันเองนะ <laughs> สมเพศ อะไรเนี่ยคบไม่กี่วันเองนะจะคบกันทำไมเนี่ยคบไม่กี่วันเนี่ย เอายินดีกับเขาด้วยที่ทิ้งมึง <laughs> เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ